สวัสดีครับ พบกันในรายการ Cereal ใส่ไข่นะครับ กับผมวุฒิวงศ์เสริฐนะครับ ยังไม่จบกระต่ายกับเต่า มีเอาไปอันสุดท้ายแล้วครับ เมื่อหลังจากว่าเขาแข่งกันมาสามรอบแล้วใช่ไหมครับ กระต่ายกับเต่าก็เริ่มเป็นเพื่อนกันมากขึ้น เพราะเจอกันแล้วก็คุยกันมากขึ้น นี่กระต่ายกับเต่าก็คุยกันว่าจะทำยังไงดีที่เราสามารถจะทำลายสถิติของทั้งคู่ได้ โอ้โห ไม่ได้แข่งกันแล้วใช่ไหมครับ หาวิธีแข่งขันเพื่อจะช่วยกันทำลายสถิติว่าเราจะสามารถทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นได้อย่างไร เขาก็นั่งปรึกษาหารือกัน แล้วก็เรียก Guinness Book มา ไม่บอกว่าเรียกมาเพื่อจะมาบันทึกว่าเขาสามารถจะทำลายสถิติของตัวเองทั้งกระต่ายและเต่าได้ เขาก็ตัดสินใจที่จะใช้เส้นทางที่มีปัญหาที่สุดก็คือเส้นทางที่เต่าได้ทำไว้คือมีทั้งบกและน้ำ อาจจะเหมือนไตรกีฬานะ เขาก็ ตัดสินใจเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เมื่อ กรรมการบอกว่าเข้าที่ระวังแล้วยิงปืนปึ้งก็คือไปใช่ไหมครับ เจ้าเต่า ก็โดดขึ้นหลังกระต่ายแล้วกระต่ายก็แบกเต่าวิ่ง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 ไปจนถึงแม่น้ำแล้วเมื่อถึงแม่น้ำเจ้าเต่าก็ลงจากหลังกระต่าย แล้วเต่าก็เดินลงไปที่แม่น้ำแล้วเจ้าเต่าแล้วเจ้าเต่าก็บอกว่ากระต่ายขึ้นมาเลย เจ้ากระต่ายก็โดดขึ้นหลังเต่าแล้วเต่าก็ว่ายน้ำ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 จนสุดแล้วขึ้นไปเจ้ากระต่ายก็แบกเต่าวิ่งเข้าเส้นชัยพร้อมกัน และเป็นการทำลายสถิติของทั้งคู่ครับ เรื่องนี้จบลงง่ายๆมาก เราก็เห็นว่าการที่ปรึกษาหารือกันและการทำงานด้วยกันไม่แข่งขันกันเนี่ยทำให้ประสบความสำเร็จอย่างมากครับ หลายครั้งในคริสตจักรของเราหรือพวกเราในกลุ่มองค์กรต่างๆเนี่ยก็คิดแต่จะเอาชนะกัน แต่ว่าถ้าเรากลับมามองว่าเราเป็นทีมงานเดียวกัน เราเป็นคริสตจักรเดียวกัน และร่วมไม้ร่วมมือทำงานด้วยกัน การเกิดผลก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับ ในพระคัมภีร์ก็ได้สอนการทำงานเป็นทีมไว้นะครับ ในโครินธ์เนี่ยในบทที่สามก็เกิดการแตกแยกว่าใครเป็นฝ่ายอพอลโล ใครเป็นฝ่ายเปาโล ผมก็จะ ก็เลยมีการจดเขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อจะสอนพี่น้องเหล่านั้นนะฮะ ในโครินธ์หนึ่งโครินธ์บทที่สามบอกว่าอพอลโลคือผู้ใดในข้อห้า เปาโลคือผู้ใด คือผู้รับใช้ ซึ่งได้สอนพวกท่านให้เชื่อ เราแต่ละคนได้รับใช้ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกำหนดให้ ข้าพเจ้าปลูก อพอลโลรดน้ำ แต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต เพราะฉะนั้นคนที่ปลูก และคนที่รดน้ำจะสำคัญอะไร แต่พระเจ้าทรงโปรดให้เติบโตนั้นต่างหากที่สำคัญ นั่นไหมครับ เรามีหน้าที่มีมีฟังก์ชันหรือมีระบบที่พระเจ้าวางไว้เหมือนตอนที่แล้วที่ผมบอกว่าเราต่างแต่แต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน แต่วันนี้เนี่ยเราน่าจะนำความแตกต่างมาร่วมกันและทำงานด้วยกันเหมือนที่อาจารย์เปาโลกับอพอลโลได้บอกว่าข้าพเจ้าปลูกอพอลโลรดน้ำแต่พระเจ้าทำให้เกิดผล แน่นอนว่าพระเจ้าเป็นหัวหน้าทีมเราพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะของคริสตจักร พวกเราต้องเป็นอวัยวะที่ทำงานด้วยกัน แล้วกระต่ายกับเต่าเนี่ยเขามีความแตกต่างกัน แต่เมื่อเขาตัดสินใจทำงานร่วมกัน มันเกิดผล วันนี้เราต้องกลับมามองว่าเราจะอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ครับ พระเจ้าสร้างความแตกต่างขึ้นมา เพื่อให้เรายอมรับซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำงานร่วมกัน และสิ่งเหล่านั้นแหละจะเกิดผลในคริสตจักรของท่าน ในชีวิตของท่าน ในองค์กรของท่าน วันนี้ลากันไปก่อน พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ วันนี้สวัสดีครับ